สวัสดีครับ ก็มาพบกับป๊อปไทยบ้าน channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าคันนี้ AF 27 แท้นะครับ รถเดิมๆโรงงานเลย เดี๋ยวมาลองเจอกันนะครับ 27 จะย้อนแสงไหมทางนี้ รถเดิมๆครับ เดิมๆเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก ก็คันนี้เป็น AF 27 นะครับ เดิมๆ สีเดิมซับเดิมนะครับ แรมท้ายเดิม ทุกอย่างเดิมหมดเลย เครื่องข้อใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ได้ CF ไปแล้ว ก็ เดี๋ยว test ให้ดูนิดนึงครับ ชิวๆครับ ขับมันเครื่องนิ่มครับ ยอด บอกเลย แป๊บเดียว60แล้ว50 60สบายสบายอ่ะ ก็จะย้อนแสงมานิดนึง บรรยากาศทุ่งนาทุ่งนาธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ก็ สนุกดีครับ ขับดีขี่สนุก ท่านใด ลูกค้าท่านใดที่ CF ไปก็นะครับ บอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก โอเค เดี๋ยวเรากลับรถกันตรงนี้ครับ คือแบบ มันได้ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ feel เดียวกับรถห่อเลยนะครับ คือแบบมันนิ่ม มันนิ่มมาก มันนิ่มมากแล้วแบบ มันรู้สึกแบบ
ขออภัยในความแบตหมดด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามีรีวิวอะไร เราจะไปเที่ยวกันที่ไหน ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด ไลค์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ